วันนี้มาทุ่งนาค่ะ มาดูการเกี่ยวข้าวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเนาะ ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ แดดร้อนหน่อยนะคะ ใส่หมวกก่อนค่ะ อุ้ย เกือบจะพะเลิดเลยค่ะ พะเลิดก็คือทางเหนือนะคะ ถ้าภาษากลางก็คือว่าลื่นนะคะ นี่ค่ะ คุณพ่อนะคะ คุณพ่อเกี่ยวข้าวค่ะ มาช่วยเกี่ยวข้าวนะคะ เป็นนาพี่สาวปลูกไว้นะคะ เดี๋ยว แล้วก็เดี๋ยวเราสักพักก็จะถ่ายให้ดูนะคะว่า ครอบครัวเราเกี่ยวกันยังไงนะคะ คือว่าเรามาช่วยกันเกี่ยวนะคะ นี่ค่ะ คุณพ่อเกี่ยวแบบนี้นะคะ อันนี้คือการเกี่ยวข้าวค่ะ นี่นะคะ คุณพ่อระวังหัวเข่านะคะ เป็นวิถีชีวิตแบบชาวบ้านเรานะคะ เวลาเราถึงหน้าเกี่ยวข้าวแล้วก็จะมาช่วยกันเกี่ยวนะคะ ที่นี่ก็คือว่าการลงแขกนะคะ แล้วก็วันหน้าเราก็จะไปซ้ายเขานะคะ คำว่าซ้ายก็คือว่าไปช่วยเขาเกี่ยวนะคะ ตอนนี้เรามาช่วยเขานะคะ วันหน้าเขาก็จะมาช่วยเรานะคะ แบบนี้เราจะเรียกว่าเกี่ยวข้าวแล้วก็เอาตากแดดไว้ก่อนนะคะ สัก 2-3 วันนะคะ ถึงจะมาตีนะคะ ตีก็คือว่ากระแทกข้าวนะคะ เพื่อให้ข้าวหล่นจากรวงนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปเก็บนะคะ เดี๋ยวเราจะพอเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวให้คุณพ่อพักก่อนเนาะ เดี๋ยวเป็นลมซะก่อนนะคะ เพราะว่าอายุมากแล้วนะคะ คุณพ่อพักก่อนค่ะ ไปกันค่ะ แดดร้อนนะคะ อุ้ย
มากินข้าวเนี่ยมากินข้าวด้วยกัน กินข้าวเออเดี๋ยวคนมาเกี่ยวข้าว
เดี๋ยวเราไปดูว่าการ กินข้าวหรือว่าทานข้าวแบบบ้านเรานะคะ เป็นไงนะคะ คือว่า เกี่ยวข้าวแล้วก็คือกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ก็ดูนะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวก่อนดูนะคะ
มีหลายอย่างผักนึ่ง
มีหลายอย่างนะคะ อันนี้คุณแม่ค่ะ แล้วก็
นี่คุณแม่
พี่สาวค่ะ อันนี้พี่เขยนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยค่ะ อันนี้ข้าวเหนียว
มี ข้าวเหนียว มีแคบหมูก็มี
ค่ะ ค่ะ
น้ำพริกมะกอก
น้ำพริกมะกอกนะคะแบบนี้นะคะ
มาถั่วนึ่ง มาถั่วเฟือก
อันนี้นะคะ อันนี้กินกับน้ำพริกมะกอกนะคะ แล้วก็
ออกป๋า
อันนี้
อ๋อป๋า
เอาเป็นถ้วยดีกว่าเนาะเขาจะได้เห็นชัดเนาะ แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าออกป๋าถ้าเรียกแบบภาษาเหนือนะคะออกป๋าแต่ว่าถ้าภาคกลางก็น่าจะเรียกว่าหมกปลานะคะ แล้วก็ใส่ขมิ้นด้วยนะคะ จะได้ไม่เหม็นคาวเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ ครอบครัวเราทานข้าวก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ชมตอนเกี่ยวข้าวร่วมกันนะคะ